สวัสดีค่ะทุกๆท่านที่กำลังชมไลฟ์สดๆนะคะของเน้งผ่านทางเพจ Facebook นะคะ Benz Motor Mall ของเรานะคะที่จะมาอัปเดตรถเข้าใหม่นะคะเป็นประจำทุกๆวันเลยท่านไหนที่กำลังชมสดๆอยู่สามารถที่จะคอมเมนต์ถามคำถามกันมาตอนนี้ได้เลยส่วนท่านไหนที่มาดูไลฟ์นี้ย้อนหลังก็ไม่ต้องน้อยใจไปนะคะมีคำถามอะไรสามารถที่จะ inbox นะคะเข้ามาถามกันเลยเน้งแล้วก็แอดมินคอยตอบอยู่ค่ะหรือว่าจะเป็นแอดไลน์เข้ามาคุยกันขอรูปได้เลยโดยสะดวกนะคะสำหรับรถที่เข้าใหม่วันนี้นะคะเรียกว่าเจ๋งมากๆเลยเพราะว่าเป็น BMW X สี่ นะคะที่เป็นรถแนว SUV แล้วก็เป็นรถแนวสปอร์ต coupe ผสมผสานกันในคันเดียวกันนะคะเรียกว่าท่านไหนที่มีจิตใจเป็นสายลุยแต่ว่าใจเราเนี่ยก็ยังมีความสปอร์ตเท่หรูหราและที่สำคัญเนี่ยชอบความ unique แบบไม่เหมือนใครในถนนนะคะ X สี่ เนี่ยเป็นรถสปอร์ต coupe สำหรับคุณอย่างแน่นอนนะคะและสำหรับ X สี่ คันนี้เนี่ยเรียกว่าไม่เหมือนคันไหนในถนนหรือในตลาดแน่นอนค่ะเพราะเป็นเพียงไม่กี่คันในเมืองไทยที่เป็นล็อตพิเศษนำเข้ามาจากเยอรมันประกอบในเยอรมันนะคะแล้วล็อตประกอบในเยอรมันนี้เนี่ยเขาก็มีรายละเอียดมากมายเลยที่เรียกว่าทำให้น่าเป็นเจ้าของกว่าตัว ซี เค ดี หรือตัวประกอบในไทยนะคะซึ่งนำเข้าจากเยอรมันในที่นี้คือนำเข้าโดย BMW Thailand รถคันนี้เนี่ยมี warranty แล้วมี บี เอส ไอ แบบยาวๆนะคะถึงหกปีเลยทีเดียวค่ะก็มาดูนะคะกันเลยดีกว่าว่า X สี่ คันนี้จะน่าใช้น่าเป็นเจ้าของแค่ไหนในราคาสุดพิเศษนะคะ พาทุกท่านมาดูภายนอกก่อนเลยนะคะเดี๋ยวพาเดินวนดูรอบๆหนึ่งรอบก่อนเลยนะคะสำหรับ X สี่ เนี่ยเรียกว่าเป็นพี่หรือน้องของ X สาม นั่นเองนะคะหลายท่านคงรู้จักกับ X สาม ซึ่งเป็น SUV ของ BMW นะคะทีนี้เขาก็ออกลายที่เป็น Sport Coupe ของตัว X สาม ออกมานะคะนั่นก็คือ X สี่ นั่นเองค่ะจะเห็นว่านะคะรูปทรงของ X สี่ ทางด้านหลังเนี่ยจะมีความลาดเอียงโค้งมนแบบ coupe ๆเหมือนเอารถสปอร์ตเนี่ยดีไซน์ของรถสปอร์ตเนี่ยมาอยู่ในด้านหลังของรถ SUV นั่นเองทำให้ X สี่ คันนี้มีดีไซน์ที่ไม่เหมือนใครขับไปที่ไหนในถนนต้องมีคนเหลียวมองขวับอย่างแน่นอนนะคะคันนี้เนี่ยเป็นรุ่นท็อปสุด M Sport เพราะฉะนั้นเขามาพร้อมกับชุดแต่ง M Sport แบบเต็มๆไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งนะคะกันชน M Sport นะคะหน้ากระจังแบบเปิดปิดได้นะคะเมื่อความร้อนถึงมันจะเปิดโป๊ะออกมาเองแบบนี้นะคะไฟหน้านะคะ แอล อี ดี Adaptive รุ่นใหม่เป็นตัวท็อปนะคะเรียกว่าเลี้ยวตามพวงมาลัยนะคะปรับตามความสว่างเองนะต่างๆแบบอัจฉริยะเลยนะคะล้อแม็กของเขานะคะเป็นล้อแม็ก M Sport นะคะมาพร้อมกับโลโก้ M แบบหล่อๆลายห้าก้านคู่เต็มๆซุ้มนะคะท่านจะเห็นว่าซุ้มล้อตัวนี้เนี่ยเป็นสีดำเงาลายเดียวกับตัวรถอันนี้เป็น detail หนึ่งเลยที่เป็น detail ของ M Sport ที่ประกอบนอกนะคะตัวคิ้วกระจกคิ้วหลังคาต่างๆนะคะเป็นสีดำเงาเดียวกับตัวรถทั้งหมดรวมถึงตัวสเกิร์ตด้านล่างด้วยนะคะท่านจะเห็นตัวแบช M Sport ที่ติดอยู่ทางด้านข้างตัวรถตัวนี้นะคะเส้นสายนะคะของ ตัว X4 ตัวนี้สวยงามดูสปอร์ตมากจริงๆ เรียกว่าไม่น้อยไม่มากจนเกินไปนะคะ ใช้ได้พอเหมาะทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเลยทีเดียวนะคะ ด้านหลังตรงนี้เนี่ยก็มีฝาท้ายนะคะ ที่โอ้โหลูกค้าโทรเข้ามาแล้วแบบฮอตๆนะคะ ที่สามารถเปิดได้ใส่ของได้นะคะ มากมายเอาปิดขออนุญาตปิดเสียงสักครู่นะคะ มากมายนะคะสไตล์ SUV นะคะที่สามารถที่จะเปิดนะคะ ฝาท้ายแบบไฟฟ้าแบบ soft ๆแบบนี้ได้นะคะ ใส่ของได้กว้างๆเลย แล้วก็มากกว่านั้นคือสามารถที่จะพับเบาะแล้วก็ใส่ของยืดยาวไปทางด้านหน้าอีกด้วยค่ะ ปิดลงมาก็ปิดได้แบบ soft ๆแบบนี้นะคะ อ่าด้านหลังนะคะให้ดูกันไว้ชัดๆเลยนะคะ เป็นเอกลักษณ์ของตัว X4 นะคะ พามาดูทางด้านหน้ากันบ้างดีกว่านะคะ ภายในค่ะของ X4 คันนี้เนี่ยมาพร้อมกับเทคโนโลยีแบบเต็มๆมากมายเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะอ่าเข้าออกรถนะคะแบบ Comfort Access นะคะ กดไปเลยที่ตัวมือจับประตูไม่ต้องใช้กุญแจค่ะ ภายในนะคะโฉมใหม่มากๆ สวยงามมากๆ กับตัวเบาะสีแดงที่เป็นสีแดงเฉดใหม่นะคะ ถ้าเจเนอเรชันเก่าเนี่ยจะเห็นว่ามันจะเป็นแดงจี๊ดไปเลยกับไม่ก็จะเป็นสีน้ำตาลไปเลยสำหรับในสายของ SUV แต่สำหรับ X4 คันนี้นะคะ เป็นแดงส้มอิฐที่ดูน่ารักมีเสน่ห์มากๆ แล้วดูก็รู้เลยว่าใช้ง่ายดูแลรักษาง่ายนะคะ ตัว trim นะคะเป็นตัวอลูมิเนียม trim นะคะลายใหม่อีกด้วยนะคะ ดูสวยงามมากๆ ภายในค่ะมองไปข้างบนนะคะ ข้างบนจะเห็นหลังคาแก้วบานใหญ่เลยนะคะ เป็นออปชันพิเศษนะคะของตัว M Sport พวงมาลัย M Sport สาม ก้านแบบสวยงามค่ะ มีโลโก้ M Sport แบบงามๆด้วยนะคะ มีพวงมาลัยด้านหลังนะคะ มี Tiptronic นะคะ สามารถ shift เปลี่ยนเกียร์ได้ คราวนี้เดี๋ยวชวนทุกท่านนะคะ เข้ามานั่งข้างในกันดีกว่า แล้วเดี๋ยวจะอวดออปชันต่างๆนะคะ ข้างในให้ทุกท่านได้ชมกันนะคะ สำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามานะคะ เรากำลังรีวิวสดๆอยู่นะคะกับ BMW X4 ยี่สิบ ดี นะคะ เป็นเครื่องยนต์ Diesel ล้วนๆเลย แล้วก็เป็นรุ่นท็อปสุด M Sport ที่ประกอบในเยอรมันมีไม่กี่คันในไทยด้วย คุณวีรชัยบอกสเปคเลยนะคะ คุณป๊อปสวัสดีค่ะ คุณวีรชัยชอบมากนะคะ สนใจสามารถที่จะจองได้เลยนะคะ อ่าสำหรับตัวตัวนี้นะคะขึ้นมาเราจะเห็นนะคะว่าตัวหน้าจอเนี่ยมันไม่ใช่ เข็มไมล์อีกต่อไปนะคะ จริงๆแล้วเป็นตัวจอ แอล ซี ดี ค่ะ ที่เราสามารถที่จะควบคุมได้นะคะ เป็นจอ แอล ซี ดี ทั้งบานแบบนี้ แต่เขาทำเลียนแบบตัวเข็มเอาไว้นะคะ ตัวจอใหญ่ตัวนี้นะคะ เป็นรุ่นใหม่แล้วจะเป็น touch เป็นหน้าจอแบบ touch screen ทั้งหมดเลย นอกเหนือจาก touch เนี่ย ถ้าไม่อยากใช้ touch ก็สามารถที่จะใช้ตัว iDrive นะคะ รุ่นใหม่ตัวนี้สามารถควบคุมได้นะคะ นอกจาก iDrive นอกจากจอแล้วเนี่ย เรายังสามารถที่จะใช้ท่าทางในการควบคุมได้ด้วย หลายท่านจะงงว่าคืออะไรนะคะ มันคือ gesture control นั่นเองนะคะ สมมติว่าเราฟังวิทยุอยู่นะคะ แล้วเราต้องการที่จะเปลี่ยนคลื่นนะคะ เราสามารถที่จะใช้ action ที่เป็น สอง นิ้วนะคะ จิ้ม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 แบบนี้ เข้าไปได้นะคะ เป็น gesture control หรือว่านะคะเพิ่มเสียง เวลาเราต้องการจะเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ เราสามารถที่จะจิ้ม หนึ่ง นิ้วนะคะ แล้วก็หมุนหมุนแบบนี้นะคะ อ้าวนะคะทำไมไม่ให้ความร่วมมือกันเลยนะคะ คืออะไร อ่าโอเค นะคะ นี่คือลงนะคะ นี่คือเพิ่มเสียงอ่า นะคะ แบบนี้เป็นต้นนะคะ ก็คือการควบคุมโดยใช้ท่าทางหรือว่า gesture control นั่นเอง BMW X สี่ หรือ X สี่ คันนี้เนี่ยยังมีออปชันไฮโซอีกมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวออปชัน Connected Drive นะคะ ก็คือรถเนี่ยมันสามารถต่อเน็ตอยู่ตลอดเวลา แล้วเวลาที่เราต้องการความช่วยเหลือเนี่ยนะคะ เราสามารถที่จะเข้าไปนะคะในโหมดของ Connected Drive ก็คือขับขี่อย่างเชื่อมต่อนะคะ เราสามารถติดต่อหา BMW Assistance ได้ตลอดเวลานะคะ ฟังก์ชันนี้เนี่ยใช้งานได้ในเมืองไทยแล้ว เราสามารถที่จะกดไปแต่เราจะไม่กดนะคะ เพราะจะมีคนตอบเรามาทันทีเลยนะคะ เราจะไม่ไปรบกวนเขานะคะ เราจะพอเรากดปุ๊บนะคะ เขาจะบอกว่าสวัสดีครับนะคะ BMW Assistance มีอะไรให้ช่วยเหลือครับนี่เสียงหล่อๆแบบนี้เลยไม่ได้โม้นะคะ เราก็สามารถบอกเขาไปได้เลยว่า หาปุ่มนี้ไม่เจอค่ะ หรือว่าแบบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สามารถขอความช่วยเหลือจากผู้ช่วยเหลือนะคะของ BMW ได้นะคะ นอกเหนือจากนั้นค่ะ ฟังก์ชันอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นการตั้งค่าตัวรถนะคะ ต่างๆนะคะ สามารถที่จะตั้งได้นะคะ สมรรถนะก็ไม่ต้องเออพูดถึงเลยนะคะ เพราะว่า ในพรีเมียมแบรนด์ทั้งหลายเนี่ยเรารู้กันอยู่แล้วว่า BMW เป็นคนบุกเบิก SUV นะคะ เริ่มต้นมาจากเดิมเนี่ย SUV ไม่มีใครมองว่ามันเป็นของหรูหรานะคะ แล้ว Range Rover ของอังกฤษเนี่ยก็ทำ SUV ที่หรูหราขึ้นมาเป็นคนแรก แล้ว BMW ก็ไป take over นะคะ Range Rover ทำให้ได้เทคโนโลยีการผลิต SUV แบบหรูหราขึ้นมา แล้วหลังจากนั้นเนี่ยตระกูล X ก็ได้คลอดออกมาเป็นบรรพบุรุษเลยนะคะของ SUV แบบหรูหราทั้งหลายในโลกนี้นะคะ แล้วตอนหลังเนี่ยแบรนด์อื่นๆก็มาทำกันเต็มเลยนะคะ แต่เรียกว่าเอ่อ SUV สายหรูเนี่ยก็ต้องยกให้ บี เอ็ม เขานะคะ อ่าออปชันอื่นๆ มากมาย ไม่ว่าเป็นการเชื่อมต่อนะคะมือถือกับตัวรถนะคะ หรือว่าจะเป็น navigation รุ่นใหม่นะคะ ก็สามารถที่จะใช้ได้นะคะ ทุกอย่างสะดวกสบายมากขึ้นทันที เมื่อเรามี touch screen ที่อยู่ตรงนี้นะคะ คอนโซลของเราสวยงามมากๆนะคะ มีตัวประดับ X สี่ นะคะแล้วก็จะมีตัวแท่น wireless charge ที่สามารถวางไปแล้วก็ชาร์จตึ้งขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ เรียกว่าสะดวกสบายมากๆนะคะ ด้านหลังเนี่ยก็ยังสามารถที่จะนั่งได้นะคะ เดี๋ยวขึ้นไปนั่งให้ทุกคนดูนะคะ ว่านะคะเรียกว่าอเนกประสงค์ขนาดไหนนะคะ ลืมเล่าไปอีกตัวหนึ่งนะคะ เครื่องเสียง Harman Kardon Sound นะคะ เป็นเครื่องเสียงจากเยอรมันนะคะ ก็แน่นอนค่ะเพราะรถคันนี้ประกอบในเยอรมันก็ต้องใช้เครื่องเสียงจากเยอรมันแน่นอนนะคะ นั่งขึ้นไปนะคะก็จะพบว่ามีความกว้างขวางของ legroom นะคะ ในขณะที่ headroom เนี่ยอาจจะไม่ได้สูงโปร่งมากมายเหมือน X สาม ค่ะ เพราะว่าเขาออกแบบมาให้เป็น coupe นะคะ ถามว่านั่งได้ไหม นั่งได้นะคะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้โปร่งโล่งสบายเท่า X สาม นั่นเอง แต่ถ้าถามว่าชดเชยกันด้วยความสวยแล้วชดเชยกันด้วยความสปอร์ตนะคะ ก็ยอมค่ะ ส่วนนี้ยอมได้นะคะ มาดูในเรื่องของโปรไฟล์รถคันนี้กันบ้างนะคะ รถมือสองนะคะ มีคันเดียวในโลกค่ะ ไม่มีคันไหนเหมือนกัน เพราะอะไรนะคะ เพราะว่าโปรไฟล์ไม่เหมือนกันนั่นเองนะคะ คันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่ารถมากๆนะคะ เพราะว่าเป็นรถที่นะคะออกมาจาก BMW บาร์เซโลนานะคะ แล้วค่ะวิ่งมาแค่ สองหมื่น กว่ากิโลเท่านั้น ออกจากห้างมานะคะในปี สองพันสิบเก้า ค่ะ เพราะฉะนั้นเขาจะมี บี เอส ไอ ก็คือ BMW Inclusive Service นะคะ ซ่อมบำรุงฟรี ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องไส้กรองนะคะ หรืออะไรอื่นใดที่เสียนะคะ คือ name it อะค่ะ ในรถมีส่วนไหนที่เสียนะคะ บอกมาได้เลย ซ่อมฟรีทั้งหมดจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า โอ้โห นับไปลืมเลยนะคะ หรือ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโล warranty มายาวๆ จนถึง สองแสน กิโลนะคะ เรียกว่าเป็น condition ที่ดีมากๆนะคะ พูดถึงราคาสุดพิเศษคันนี้นะคะ สามล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ ท่านไหนที่สนใจจะเป็นเจ้าของ BMW X สี่ ยี่สิบ ดี xDrive M Sport นะคะ ที่ประกอบจากเยอรมันเพียงไม่กี่คันในประเทศไทยนะคะ ก็สามารถที่จะสอบถามเพิ่มเติมกันได้เลยค่ะ ที่ ศูนย์ เก้า สอง เก้า สอง สี่ ห้า หก สี่ หนึ่ง หรือ add ไลน์มาคุยกันได้นะคะ ที่เครื่องหมายแอดแล้วตามด้วยชื่อโชว์รูมของเรา Benz Motor Mall นะคะ ส่วนท่านไหนที่ชอบการชมรีวิว แบบนี้ของเน้งนะคะ สามารถที่จะติดตามเราได้ในโซเชียลมีเดียอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube นะคะ TikTok Instagram นะคะ หรือว่า ไลน์ ค่ะ วันนี้นะคะเน้งกับ บี เอ็ม สุดพิเศษคันนี้ก็ต้องลาทุกท่านไปก่อนแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในการอัปเดตรถเข้าใหม่ New Arrival ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ หากอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถที่จะโทรมาสอบถาม หรือว่าไลน์มาคุยกันได้เลยนะคะ หรือว่าสามารถเข้าไปชมรายละเอียดรถคันอื่นๆได้ที่เว็บไซต์ของเราทางด้านนี้เลยค่ะ หากว่าชอบชมรีวิวรถยนต์พรีเมียมของเน้งนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกันกด subscribe นะคะ ตรงนี้เลยนะคะ กดไลค์ให้เน้งด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งข้างล่างนี้นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเวลาเน้งมีการอัปโหลดวิดีโอใหม่ๆนั่นเองค่ะ และอย่าลืมชมวิดีโอทางด้านนี้ด้วยนะคะ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ